วันนี้ก็มาหาล่าไก่ป่านะครับ ล่าไก่ป่า ล่ากระแตป่าครับ ก็ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วครับ ก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับขน ได้ไก่ป่ามาหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ขนครับ ได้มาหนึ่งตัว ดูเลือด นี่ครับ ผมได้มาหนึ่งตัวนะครับ เห็นเลือดไหมครับ แรกว่าจะไม่ถ่ายแล้ว มีรอยไก่เขี่ยครับเนี่ย นี่ครับ รอยไก่เขี่ยเต็มไปหมดครับ เมื่อกี้เข้ามาก็เจอฝูงใหญ่เลยครับ ตัวผู้สองตัว ตัวเมียนี่หกเจ็ดตัวครับ ในป่านะครับ ยุงก็กัดครับ เดี๋ยวผมจะออกแล้วครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัวก็พอได้ทำกับข้าวแล้ว ล่ามาเพื่อประกอบอาหารนะครับ ล่ามาเพื่อประกอบอาหาร เราไม่ได้ล่าไปเล่นไปทิ้งไปขว้างนะครับ ได้ตัวสองตัวแล้วก็พอแล้วครับ ก็กลับบ้านแล้วครับ อันนี้ผมได้ตัวหนึ่ง ก็จะกลับแล้วครับ กำลังจะออกแล้วครับ ล่าเพื่อประกอบอาหารนะครับ ไม่ได้ล่ามาเล่น ล่ามาทิ้ง ล่ามาขว้างนะครับ ไก่ป่านี้ ป่านี้เยอะมากครับ แต่เมื่อกี้ผมได้เป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้บินหนีครับ ตัวเมียบินขึ้นไปเกาะกิ่ง ผมก็เลยจัดการครับ นี่มีรอยไก่เขี่ยครับนี่ รอยไก่ป่าเขี่ยครับ นี่ครับ ผมไม่ได้เอาไก่มาต่อนะครับวันนี้ ก็มาหย่องหย่องครับ เพราะฤดูกาลนี้มันหมดฤดูกาลต่อไก่แล้วนะครับ ก็ต้องหย่อง นั่งเดินค่อยๆ หย่อง ฟังเสียงเขี่ยไปเรื่อยครับ ผมมาตั้งแต่ 8 โมง นี่ 11 โมงแล้วครับ ก็ได้หนึ่งตัว ผมก็จะกลับแล้วครับ ร้อนก็ร้อนครับ ยุงก็กัดครับ นี่ครับ นี่รอยไก่เขี่ยครับ ผมก็จะออกแล้วครับ รอยไก่เขี่ย โอเคครับ เหนื่อยครับ หามาเพื่อประกอบอาหารนะครับ เราไม่ได้หาไปเล่นนะครับ ช่วงนี้ยุคนี้โควิดลำบากครับ เงินทองหายากครับ เราคนบ้านนอก คนต่างจังหวัดก็หากินแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นไก่ป่าตัวเมีย นี่ครับ ตัวแม่ครับ นี่ ยิงโดนปีกครับ ปีกหัก ไปไม่ได้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับ ผมครับ